ภารกิจย้อนวัยใสกลับไปเป็นเด็กมัธยม คือแบบตอนนั้นน่ะนี่ก็แบบว่าแอบชอบเพื่อนในห้อง แล้วประเด็นก็คือว่าทุกคนเล่นบาสเหงื่อมันเยอะใช่ไหม พอจะชูดปุ๊บหันไปมองนิดนึง โอ้โห เหงื่อเต็มรักแร้เลยแม่
ไม่ ไป ไป I never lie หนูส่งตัวเต็งมา
เออ
ตัวเต็ง
แชมป์บาสประจำโรงเรียน
บอกเลย
ไป เออ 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 อันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
อะไรอ่ะเตรียมตัว
four eve Challenge
น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
ว่าจองที่ก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
จองจองขอนั่งขอนั่งขอนั่ง
สวยมาก
อ่ะดูดิ
อุ้ย ทุกคน four eve Challenge RexONA
เฮ้ยแล้ววันนี้เราต้องทำอะไร เราต้องขอภารกิจขอกิจกรรมอะไรปะ
วันนี้มันอยู่ในธีมนักเรียนขอซองกิจกรรม
อ๋อ
ให้มันเข้าธีมหน่อยเข้าธีมหน่อย
ส่งตัวแทนได้ไหมคะ
ไป
คนเดียว ขอซองกิจกรรมหน่อยเฮ้
ภารกิจย้อนวัยใสกลับไปเป็นเด็กมัธยม สาวสาว four eve ทั้ง เจ็ด คนจะกลับไปเป็นเด็กมัธยมอีกครั้ง พร้อมเมาส์มอยเรื่องลับๆสมัยเรียนที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และจะต้องทำกิจกรรมระหว่างชมรมอย่างชมรมดนตรีและชมรมกีฬา บอกเลยว่าภารกิจนี้มีของรางวัลและบทลงโทษรออยู่นะจ๊ะ เอาอีกแล้ว
อ่ะก็สรุปก็คือภารกิจนี้พวกเราทุกๆคนก็จะได้กลับไปโรงเรียนอีกครั้ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเรียนให้จบก่อน
อ๋อ เรามาเริ่มจากภารกิจแรกก็คือเมาส์มอยกัน
สมัยมัธยมเคยมีเรื่อง chit chat ปะล่ะ
เยอะเลยนะฉันจะเป็นแบบไอ้พัดเลยก็คือห้องปกครองหัวสี
เรียกทุกวันเหรอ
ใช่ขนตาก็คือแบบดัดมาเออดัดมาอย่างนี้เลย คืออาจารย์ห้องปกครองมองเห็นเลยโดนเรียกตัวเลย
เขาไม่ให้แต่งหน้าใช่
ใช่เขาจะแบบไม่ให้แต่งหน้าอยากให้เราอยู่ในวัยใสอะไรอย่างงี้
ทุกคนคะ แต่เรื่องผิดระเบียบเนี่ยไม่ควรทำนะคะทุกคน ขึ้นแฮชแท็กแฮชแท็กไม่ควรลอกเลียนแบบ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แค่เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ถ้าเรียนรู้แล้วว่ามันไม่ work ก็อย่าทำตามนะคะ
แต่ว่ามันมันไม่ได้มีแต่เรื่องนี้ป่ะไม่มีใครมีเรื่องแบบ puppy love บ้างหรอแบบ
หันควับทำไมอ่ะ มันดูออกเหรอ
มันดูออกนะ
มันเหมือนมีสปอตไลท์ มีค่ะ มีอยู่แล้ว ไม่ก็คือว่าคือแบบตอนนั้นน่ะนี่ก็แบบว่าแอบชอบเพื่อนในห้อง แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่มีเรียนพละ แล้วก็คือแบบว่าเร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 ียนบาสใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มาสนใจเรื่องแบบว่าความสวยอะไรทั้งนั้นเลย แล้วประเด็นก็คือว่าทุกคนเล่นบาสเหงื่อมันเยอะใช่ไหมเล่นไปเล่นมาอ่าเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย พอจะชูดปุ๊บหันไปมองนิดนึง โอ้โห เหงื่อเต็มรักแร้เลยแม่ เหงื่อเต็มรักแร้เลยแม่
ไม่ก็ เขาอยู่ตรงนั้นเหรอ
เขาอยู่ตรงไหนอะ
เขาก็อยู่ใกล้ๆ แล้วประเด็นคือ เพื่อนแบบเพื่อนแก๊งนั้นอะก็คือล้อเราไง get ป้าว่าแบบเวลาเรายกมือแล้วแบบเออมันมีมันมีเหงื่อตรงนั้นอะแล้วเราก็แบบอายอะ get ป้าแบบคนที่เราชอบอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็แบบเพื่อนมันก็แบบล้ออะไรอย่างเงี้ย
เสียดายอ่ะพี่พันธุ์เราน่าจะเจอกันไวกว่านี้เนาะพวกเราเข้าใจเพราะว่าสิ่งที่เป็นแบบปัญหาใต้วงแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบในวัยนั้นน่ะมันเป็นปัญหาโลกแตกด้วยใช่ป่ะทุกคนต้องแบบเคยไม่มั่นใจพอแบบเอ้ยวัยนั้นฮอร์โมนเปลี่ยนด้วยแบบกลิ่นตัวแล้วแบบสมัยนั้นมันก็ต้องแบบ puppy ลง puppy love เราก็แบบเฮ้ยไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะนำเสนอตัวช่วยให้กับทุกคนค่ะ ก็คือสิ่งนี้
อุ้ยมาจากไหนอะ
นี่เลย โรลออนแรกของไวทีน RexONA ตัวนี้นะ มีตั้ง สอง สูตร ก็คือมีสูตรนี้ Dreamy Bright แล้วก็จะมีสูตรหนึ่งซึ่งชื่อสูตรว่า Glowing Bright ตัวเนี้ยน้องเขานะมีส่วนช่วยให้เราแบบหมดปัญหาเรื่องใต้วงแขนแบบที่พันกังวลมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัวเนี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ไม่ทำให้รักแร้คล้ำและยังช่วยผิวใต้วงแขนเนี่ยกระจ่างใสด้วย ภายใน เจ็ด วันเลยนะทุกคนตัวเนี้ยและยิ่งเรื่องกลิ่นกายเนี่ยยิ่งไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าน้องตัวนี้นะเขามีส่วนช่วยให้ลดเหงื่อลดกลิ่นกาย ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะใช้ทีเดียวแบบจบวัยทีนอย่างเราเนี่ยก็คือเหมาะมากๆ ตัวเนี้ยเขามี สอง กลิ่นนะ
ใช่
อันเนี้ย Dreamy Bright อีกตัวหนึ่งคือ
นี่เลย ส่วนตัวนี้ใช้สูตร Glowing Bright RexONA นะคะ ซึ่งจะเป็นสีฟ้า บอกเลยว่ากลิ่นอันเนี้ยหอมมาก
ใช่
คือส่วนตัวชอบกลิ่นเนี้ย
จริงเหรอ โอ้ยขอดมด้วย
กลิ่นกลิ่นสีฟ้ามันจะมีความแบบ
fresh
จูมันจะ fresh กว่าปะ
อุ้ยสดชื่นมาก
ลองลองลอง
อุ้ยดี อันนี้แบบดูเหมาะกับการเล่นกีฬามาก
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยแต่นี้จะหวานกว่าเนาะ
ใช่หวานกว่า
อืมอันนี้กลิ่นหวาน
ไหนลอง
อันนี้จะแบบสดชื่น
อุ้ยอันนี้ออกแบบหวานๆป่ะ
มีความแบบใช้ทุกวันได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยแห้งไวมาก จับดิ หายไปแล้ว
ซึมไปแล้ว ซึมไปเลยอ่ะ เนี่ยเราทุกคนดมกลิ่นกันไปแล้วใช่ไหม แล้วก็จะรู้ว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเขามีความแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่ เออ อย่างตัวเนี้ยสูตร Dreamy Bright อ่ะน้องจะกลิ่นหวานๆเราว่าอาอายเหมาะกับอะ
เมื่อกี้อาบอกอาชอบ
ใช่นี่รู้สึกว่าน้องน่าจะแบบกลิ่นนวลๆแบบเป็นผู้หญิงสวยๆฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
พอดีเดี๋ยวเอาไปใช้แล้วจะเอามาเมา
เอ้ย
เอาว่ะเฮ้ยเหมือนกัน แต่นี่รู้สึกว่าไอ้สูตรเนี้ย glowing bright อ่ะน่าจะเหมาะกับฝ้ายเว้ยแบบเต้นเนี้ยเออเหงื่อออกน่าจะเข้ากับฝ้ายอะไรเงี้ย
ใช่กลิ่นมันแบบ fresh อะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจสิ่งนี้ RexONA ไม่ว่าจะสูตร Dreamy Bright หรือ Glowing Bright เนี่ย ก็เลิศทั้งสองสูตรเลย หรือว่าใครจะซื้อทั้งสองสูตรก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องทั้งสองคนเนี่ย เลิศทั้งคู่ค่ะ แล้วทีเนี้ยมีใครมีวีรกรรมอะไรอีกวะสมัยมัธยม
พี่ไอพี่ไมค์เล่าของตัวเองสิ
ยังไง ประสบการณ์โชคโชนกับการต่อสู้กับห้องน้ำโรงเรียนไงทุกคนห้องน้ำโรงเรียนอ่ะมันใช้ตลอดใช่ปะมันก็จะมีช่วงเวลาที่ประตูเสีย ซึ่งฉันน่ะก็คือตอนพักปุ๊บเราก็เดินไปตามตามหลังเพื่อนไปไงแล้วก็แค่เดินไปตัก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 แล้วกลายเป็นว่าตอนเดินเข้าไปไม่ดูประตูก็เลยเดินเข้าไปเลยแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วพอเสร็จธุระอะไรเสร็จปุ๊บเราจะออกก็ออกไม่ได้ก็ออกไม่ได้ แล้วบังเอิญว่าประตูห้องน้ำมันเป็นแบบที่มันจะเป็นล็อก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 ใช่ป่ะแล้วข้างบนอ่ะมันจะโล่งจะคือชักโครกใช่ป่ะแล้วก็มีข้างหลังตรงกำแพงแล้วก็มีกึ๊กอย่างเงี้ย เออเราก็ได้ทำการเหยียบตรง step นั้นแล้วก็เหยียบตรงขอบประตูความแย่คือตอนปีนขึ้นไปปุ๊บอะหันไปเจอเพื่อนแบบอ้าวมึงอย่างเงี้ย
คือเพื่อนชีอยู่
อ้าวมึงหรออ้าวมึง แล้วก็มึงปีนทำไมมึงมาล็อกอะแล้วเราก็ปีนออกไปโบเบโบเบโบเบ
เออแล้วอาร์มีเรื่องในโรงเรียนบ้างปะเนี่ยยังเรียนมัธยมอยู่นี่
ยากเลยไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน อ่ะก็ถ้าอิงตามโรงเรียนหนูใช่ไหมมันก็จะมีแยกเป็นเอกแยกเป็นสาขาอะไรอย่างงี้แบบของมัธยมปลายอย่างของหนูก็จะอยู่เอกดุริยางค์ที่รู้มานะว่าในโรงเรียนมีอะไรบ้างก็จะมีแบบพวกเอกคอมไอทีอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกแบบมีแฟชั่นแล้วก็มีเกษตรแบบเกษตรตรงตัวเลยแล้วก็มีช่างด้วยแล้วก็
เฮ้ยทำไมเขาหลากหลายดีเนาะ
ดีว่ะแบบเฉพาะฉากเฉพาะสายเลยอะไรเงี้ย โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของอาอายนะคะ
สมัยนั้นล่ะ ที่อยู่โรงเรียนเดียวกับพี่โจ
โจต้องมีวีรกรรม puppy love แน่ๆใช่ไหม
ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะก็แค่แบบอยู่โรงเรียน
อย่ารอดตัวอย่ารอดตัว
อยู่โรงเรียนก็แบบว่าอ๋อจะเป็นคนฮอตในโรงเรียนเดินไปก็แบบอุ้ยพี่โจอุ้ยพี่โจที่เป็น lead ก็คือก็จะเห็นเขาแบบในสายกิจกรรมเยอะขึ้น stage แล้วก็แบบก็เห็นพี่โจไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอุ้ยพี่โจสวยจังเลยพี่โจเท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนกรี๊ดนางเต็มไปหมดทั้งโรงเรียน
ก็แบบเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่เป็น feel คน popular ป่ะ
แต่คนนี้ค่ะเขาแบบแข่งเต้นไงรับรางวงรางวัลบ่อยประกาศชื่อหน้าเสาธงก็ไปรับรางวัล
ไม่บอกเลยอุ้ยมันเป็น feel good มากเลยนะพี่เวลาแบบทุกคนนั่งอยู่หน้าเสาธงกันไปทุกคนนั่งลงแล้วมีชื่อเรา
แล้วเราก็จะยืน
เดินรางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลนี่นัทยาบุตุลา
เออเออ
แต่ถ้ายืนขึ้นแล้วมีคาบไม่ดีป่ะไม่ดีป่ะมันต้องยังไง
มันต้องใช้เลโซน่า แดดมันเปรี้ยงแดดมันเปรี้ยง
อ๋อหรือว่าที่เขาฮอตตั้งแต่มัธยมเพราะว่าเขาใช้เลโซน่า
อุ้ยคิดว่าก็ไม่บอกคิดว่าตัวเองสวยมาตลอดคงจะไม่ใช่
โรงเรียนเราอ่ะมันจะเป็นล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ใช่ไหมแล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยล็อกล็อกเกอร์รุ่นน้องก็จะแบบรู้ว่าเราล็อกเกอร์ตรงไหนเขาก็จะชอบเอานมมาใส่แล้วก็แบบเติมพลังนะแฮนนาพี่แฮนนาแล้วก็แบบให้เดาซินี่ใครกูไม่รู้มั้งกูไม่รู้มั้ง
เขาก็ดูเป็นคนฮอตอยู่นะเป็นแบบว่าลูกครึ่งด้วยไง
เนี่ยคนนั้นอะถ้าไปโรงเรียนหน่อยน่าจะฮอตอยู่
ถ้าวันถ้าไปโรงเรียนวันวาเลนไทน์
ใช่
วันวาเลนไทน์
แย่มากแบบถ้าไปโรงเรียนหน่อยจะฮอตมาก
ไม่อันนี้น่าจะแบบคนรู้จักทั้งโรงเรียนแล้ว
ใช่ใช่ก็ไม่อาอามันแบบอามันมาเวแบบเป็นศิลปินเป็นดาราอยู่แล้วไง
ทุกคนเสียงกรี๊ด
กระเด้งกระเด้ง
ใคร
รถไอติมรถไอติม
เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ในโรงเรียน เปลี่ยนค่ะ
เต้ยต่อไปเรียนอะไรอ่ะทุกคน
ใครทานอะไร
เรียนดนตรี
ใช่ใช่
ใช่เรียนดนตรี
หรอ
ไปย้ายห้องไปย้ายห้องค่ะ
four E Challenge X RexOnA
เย้ เรียนดนตรีตอนนี้เราก็อยู่ห้องดนตรีนั่นเอง ซึ่งวันนี้ challenge เราคือทำอะไรอ่ะ
เปิดมาตีกลองก็จะฮาเลยนะ เป็นจ้ะ
อ่ะขอซองกิจกรรมหน่อยค่ะ
กิจกรรมพิเศษชมรมดนตรีสาวๆทั้งเจ็ดคนต้องผลัดกันออกมาร้องเพลงทีละคนโดยใช้ไมโครโฟนทองคำในขณะที่ member ร้องเพลงคนฟังต้องห้ามหลุดขำเด็ดขาด
แปลว่ามันต้องทำ something ที่ทำให้เพื่อนขำคือคนร้องนี่ต้องทำให้เพื่อนขำให้ได้ใช่ปะเพื่อได้คะแนนตัวเอง
ก็คือคนร้องทำยังไงได้คนฟังอะขำและเขาบอกว่าถ้าใครหลุดขำจะโดนทำโทษโดยการใส่ prop ที่พี่ทีมงานเตรียมให้ตลอดจนจบภารกิจ
ภารกิจภารกิจนี้เลยหรือว่า
ภารกิจนี้ภารกิจนี้
ไปเล่นกันเลย
four E Challenge x RexOnA
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นนักเรียนที่จะขึ้นมาสอบคนแรกของชั้นเรียนบอกเลยว่าเป็นตัวเต็งตัวโตตัวตาร์มากซึ่งเพลงที่ได้ร้องก็คือ
นั่น นั่นไงมาแล้ว
เพลงช้า
อยู่กับวันเหงาอยู่กับความลอยลาวและวันไหวอยู่และเจ็บช้ำ
อย่างน้อยมันก็เอาเต็มเดียว
ได้ก็แค่คนจะขาดใจ จนเรื่องราวที่เจ็บและฉันเสียใจ
ไป
ไม่อยากเจอ
เออ
สักครั้ง
คือพี่วะ
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีมันไม่เจ็บตอนนี้เจ็บที่ใจ แต่มันก็แบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่
ไม่ชอบ
มันกลับกลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
ร้องคนเดียวอ่ะเหนื่อย
เหนื่อยมากนะ
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ มาเริ่มเลย
เกิดจะใจผิดไปผิดไปเดี๋ยวไปที่อะไรไม่ได้
บอกแล้วว่าแก่ผิดไป จะรู้ว่ารักจริงได้โล ลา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 เอารักที่ไม่ได้โล
กินที่
ลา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  รัก
จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน
แค่บอกว่าไม่ได้รักแต่ไม่ได้หลอก
มาค่ะทุกคนพร้อมแล้ว music มา
อ๋ออ๋อเลยมอง
เอาจริงว่าจำเนื้อไม่ได้ถ้าเปิด
เพลงอะไรวะ
โย ฉันร้องท่อนแรก
คนตัวเองนะพี่แฮง
ลองดีเลยอะ
ดีเลยจัด
ทุกวัน
หัวเราะเองนะตอนเนี้ย
ที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอในที่ฟ้า
ไป
เธอจะไม่รู้ที่เธอทำแล้วแต่ มันมา มา บอกว่า มามา
เฮ้ เฮ้
จาน
จานมา
เฮ้ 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 เฮ้
Music
Music เอ้ยเอ้ย
Boom when you feel the vibe Boom can you be better ร้องไม่เป็นอ่ะ Burn up the dance floor and light up the fire Get out my way, yeah, bitch don't kill my vibe Make hallelujah, but share it for life Forever and ever together we are
Hey, hey.
Boom, do, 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 forever, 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 ดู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  forever forever do it เออ
พร้อมแล้วค่ะ let's go
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ใช่เฉย
ใช่ด้วย
แต่เพียงมองแต่เขาแต่เพียงมองแต่เขา
อุ้ยปกติวะ
ความ ทุกๆคำที่ได้ฟัง
อุ้ยเพราะนะ อะไรวะโกง
โอ้สู้ชีวิตจัด
อยากให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ
ที่จะใช้ทั้งชีวิต
เย่เย่
จะทำให้ฉัน
โอ้เสียงสู้เสียงแหลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเลยเหรอ
เออเพลงที่ชอบนี่
เออเขาลองมาแล้วไง
อาจจะเป็นแค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่น
เอาไมค์ใกล้ปาก
ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้นตา
ไม่เสียเดี๋ยวกล้วยปะ
ใช่ ย้อนขึ้นมา
เข้าใจ แต่มันไม่ความรักเหล่านั้นมันไม่เจอไปจะไม่เดี๋ยวหาไปรู้ว่าจะโดนเกลียดตายยังไม่มีอะไรเลยนะยาย
แล้วเธอนะมันก็ได้อยู่
เฮ้
แม่เธอนั้นไม่ยังไง
ฉันขอแบบ perform ได้ป่ะ feel perform
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ยังไงอะ
เขาให้เท่าไหร่ Listen listen listen
มันร้องอะไรก่อน
Yes yes
เย้
ลิบเลย เกิดมาเพื่อพันเลยไปเนี้ย เอากลับบ้านไปนะ ตอนนี้เราทำ activity มาเสร็จแล้ว
ใช่
เรากำลังไปคาบต่อไป คาบสุดท้าย พละซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดพละป่ะ
ใช่
เราต้องเปลี่ยนไปเป็นชุดพละกันก่อนนะคะทุกคน ไปทุกคนไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดชุดกีฬา
4EVE Challenge เย้ ตอนนี้เราก็มาเรียนวิชาสุดท้ายของวันนี้แล้ว นั่นก็คือคาบ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมคาบสุดท้ายเรียบร้อย
ใช่
มันก็ต้องมีภารกิจให้เราทำ
กิจกรรมพิเศษชมรมกีฬาก็คือสาวๆ จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ทีม เพื่อแข่งขันกันเดาะลูกวอลเล่ให้ได้นานที่สุด โดยส่งตัวแทนมาทำกิจกรรมทีละหนึ่งคนนะคะ ใครที่ทำลูกร่วงลงพื้นจะหยุดเวลา และจบเกมทันที ทีมไหนทำเวลาสะสมได้มากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ เราจะแบ่ง สาม ทีมใช่ไหม จะมี หนึ่ง ทีมที่มี สาม คน ดังนั้นอีก สอง ทีมจะเป็น สอง คน ทีมไหนที่มีใช่ทีมไหนที่มี สอง คนจะต้องมีสมาชิก หนึ่ง คนเล่น สอง รอบ
อ่าเพื่อให้ได้ให้ครบ
ให้ครบสามรอบ
A few moments later.
อุ้ยพี่พันธุ์
ว่า
หนูกลัวว่ะถ้าเราออกกำลังกายแล้วแบบความที่ทำกิจกรรมมาแล้วทั้งวันใด ๆ มันจะเป็นคราบไหมวะ
เออว่ะ
สามารถเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหมอ่ะ
เนี่ยจริงเหงื่อเริ่มออกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เราทำอะไรมาไม่รู้ทั้งวัน
อะแฮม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 พวกเธอเป็นอะไร คือนี่ทุกคนเตรียมเล่นกีฬาแต่พวกเธอดูแบบกังวลเป็นอะไรฮะ
ไม่ก็
ก็เรื่องนั้นใต้วงแขนเราอะไรเงี้ยไม่หนูกลัวมันจะเป็นคราบเฉยๆเพราะว่าเหงื่อมันออกไง
ไม่ต้องกลัว เรามีเรโซนาลืมไปแล้วเหรอ เรามีนี่มีสองสูตรเลยก็คือเรโซนานี่เขาจะช่วยเรื่องกลิ่น ก็คือระงับกลิ่นแล้วก็แห้งไวซึมเร็วนั่นเอง คือเวลาทาไปปุ๊บนี่ก็คือแบบว่ามีความมั่นใจสบายใจกับตัวเอง ไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ ซึ่งมีแบบมีสองกลิ่นสองมีสองสี
สองสูตรใช่
ใช่ ซึ่งพี่ก็ทามาตั้งแต่เช้าแล้วไงบอกเลยว่าไม่มีคราบจริง ๆ แล้วก็ลดกลิ่นด้วย
อยู่ พร้อมตลอดแหม
ต้องแน่นอน
ก็คือเอามาให้พันกับอาอายใช้เลยนี่นะ เดี๋ยว Hannah จะมาทาให้ดูจะทาเป็นสูตรนี้ glowing bright นั่นเองเพราะว่าเรากำลังเล่นกีฬาใช่ไหมมันจะแบบเหงื่อออกอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูนะคะ นี่หนึ่งสองแบบนี้เลยนี่นะคะ มันซึมเร็วมากแล้วก็ทำให้มันแบบว่ากระจ่างใสไม่มีกลิ่น แล้วก็แห้งเร็วสามารถแบบ ready ไปเล่นกีฬาได้เลยนะคะต้องลอง
อุ๊ยขอทาเลยได้ปะ
เอาปะหอมอันนี้หอม
อันนี้หอมแบบกินแบบ เออหวานหวานกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ปอดปอด
เฮ้ยแห้งแล้ว
เฮ้ยไวมากแม้ทาเสร็จแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องคราบเรื่องกลิ่นแล้วใช่ดังนั้นเราไปเล่นกันเลยไหม
เริ่มเลย
ไป let's go
ความเลิศ
พร้อมที่จะโชว์ใต้วงแขน
เพราะเราทา RexONA มาแล้วค่ะ
มั่นใจมาก ไปไปอย่าให้เสียชื่อนะ แม่ โอ้โหอย่าให้เสียชื่อ
หนูส่งตัวเต็งมา ตัวเต็ง
แข่งบาสไปโรงเรียน
บอกเลย
ไป เออ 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 อ่ะนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
เย้
แข่งเสร็จแล้วกับสามทีมเป็นไงสนุกไหม
บอกเลยว่าบอลนี่ซื้อเมื่อกี้หรือเปล่าแข่งว่าแข่งว่า
ไม่แน่
คือพื้นที่มันเล็กแหละ น้องตัวเต็งกล้วยเลยไม่ได้โชว์ skill เยอะเท่าไหร่
เขากลัวไปโดนคนอื่น
อ่อนๆให้
จริงๆนี่ถ้าแบบเป็นสนามจริงพี่ๆนี่คือนอนเรียงกันเลยหกคนอะไรเงี้ย
อ๋อเรา
เอาเลยได้ดอกทั้งคืนก็ไม่ไม่ไม่หล่น
อ่ะนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
ไปเตรียมตัวหนูส่งตัวเต็งมา
เออ
ตัวเต็ง
แข่งบาสไปโรงเรียน
บอกเลย
ไปไปเราไป
นั่นก็คือ
เย้
อะไรอ่ะแม่
อ่าใช่เป็นกระเป๋าผ้าไปโรงเรียนเราก็สามารถใส่อะไรไปก็ได้หนังส่งหนังสือหรือว่าจะใส่ RexONA เข้าไปก็ได้เพราะว่ามันอันเล็กพกพาง่าย อ่าทุกคนวันนี้เป็นยังไงกันบ้างได้มาย้อนวัยเป็นมาเด็กมัธยมใหม่รู้สึกกันยังไงบ้าง
สนุกอ่ะ
เหมือนได้กลับมาแบบทำกิจกรรมที่โรงเรียนอีกครั้ง
ใช่
ก็คาบแรกเหมือน homeroom homeroom ก็คือเหมือนเราแบบปรึกษากันอะไรนี้
คุย
แชร์ประสบการณ์ว่าแบบวีรกรรมแต่ละคนเป็นยังไงเอ่ยความลงความรักในวัยเรียน
อุ้ยคาบสองก็จะเป็นคาบแบบดนตรีนะได้โชว์ความสามารถพิเศษในการร้องเพลง
พิเศษเลย
เอ็ดเอ็ด
เหนื่อยมากนะ
พิเศษไปอ่ะ
และคาบสุดท้ายก็แบบกีฬา
กีฬา
ได้แบบมาเล่นกิจกรรมย้อนวัย
อ่ะก็วันนี้เราทำกิจกรรมกันมา เยอะมาก
มากมาย
เออตัวตัวเริ่มเปียกแล้ว แต่ว่าเราบอกเลยว่าถึงตัวเราจะเปียกอะ
ยังไง
รักแร้เราก็ยังคง fresh สดชื่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
ทดสอบ ไม่ มันคือมันกลิ่นแบบสีชมพูที่ทาไปใช่ไหมมันมันมันเป็นกลิ่นหอมๆแบบนั้น ใช่ ก็ดีนะ
ใช่ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตพวกเราละกันค่ะ เพราะว่าต่อให้เราจะทำงานหนักหนาเหงื่อโซกกันปานไหน แต่ว่าถ้าเรามีเรโซนาเราก็จะ happy กับแต้มแขนค่ะ
ความมั่นใจเรายิ่งช่วงนี้เราเห็นเด็กๆ มัธยมน้องๆ มัธยมกลับไปโรงเรียนกันแล้ว
ใช่
ต้องไปทำกิจกรรมต่างๆ นานาเล่นเล่นบาสเล่นกีฬาอะไรเอ่ยแบบ onsite เนาะ
หรือว่าวิ่งเล่นเล่นยาง
วิ่งเล่นตอนพักเที่ยงก็เหงื่อออกแล้ว
ใช่เอาจริงๆแค่เดินขึ้นบันไดอ่ะเดินขึ้นบันไดโรงเรียนคือเหนื่อยมาก
แค่เข้าแถว
อ่ะเอาเป็นว่าปัญหาต่างๆ ที่ทำให้แบบมีเหงื่อเงี้ยพวกเราก็ฝาก item นะคะ ช่วยเสริมความมั่นใจอย่างเรโซนาทั้งสองสูตร สูตร Dreaming Bright แล้วก็สูตร Glowing Bright ด้วยนะคะ รับรองว่ากระจ่างใสขึ้นใน เจ็ด วันแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ช่วยลดเหงื่อลดกลิ่นกาย มั่นใจในวงแขนแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าเรโซนาตัวนี้นะคะ ก็ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทสามารถหาซื้อได้นะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็ราคาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะให้เรโซนาเป็นโรลออนแรกของวัยทีนของทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากมีรักแร้กระจ่างใสไร้กลิ่นนะคะ ก็อย่าลืมให้เรโซนาเป็นตัวช่วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
four Eve Challenge.